การกระทำความผิดโดยเจตนาไม่ว่าจะทำอะไร เมื่อกฎหมายบัญญัติเอาไว้ต้องรับโทษไปอย่างที่ควรแต่ถ้าการทำโดยไม่เจตนาต้องลงตัวแม้ประมาทเพียงเล็กน้อยโทษยังตามมาไม่ปล่อยโทษตามกฎหมายอาญามีหลายระดับแบ่งตามความร้ายแรงประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินผู้กระทำทั้งตนเองร่วมกระทำต้องเข้าใจ การกระทำความผิดต้องรับโทษตามที่เป็นไป ผิดโดยตนเองต้องรับโทษไปอย่างตรงแต่จะมีผู้ร่วมกระทำตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนกฎหมายอาญาไม่มีผลย้อนหลังต้องรับผิดชอบการกระทำที่ไม่เป็นความผิดต้องรับโทษต้องเข้าใจเองโดยชอบไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายแต่จะมีเหตุอันสมควรโทษอาจลดหย่อนลงไปการบันดาลโทสะเมื่อถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงเหตุอันควรปรานีโทษอาจผ่อนผันให้อย่างจริงใจ โทษตามกฎหมายอาญามีหลายระดับแบ่งตามความร้ายแรง ประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินผู้กระทำทั้งตนเองผู้ร่วมกระทำต้องเข้าใจยังกระทำความผิดรับโทษตามที่เป็นไป กระทำความผิดโดยตนเองต้องรับโทษไปอย่างตรงแต่จะมีผู้ร่วมกระทำตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนกฎหมายอาญาไม่มีผลย้อนหลังต้องรับผิดชอบการกระทำความผิดต้องรับโทษตามที่เป็นไป ต้องกระทำความผิดต้องรู้และเข้าใจกฎหมายอาญาให้ความยุติธรรมในสังคมไทยการกระทำโดยเจตนาหรือประมาทแม้เพียงนิด ต้องรับโทษตามกฎหมายเพื่อความสงบสุขในชีวิต ผู้ยอมกระทำความผิดต้องรู้และเข้าใจ กฎหมายอาญาให้ความยุติธรรมในสังคมไทย การกระทำโดยเจตนา หรือประมาทแม้เพียงนิด ต้องรับโทษตามกฎหมายเพื่อความสงบสุขในชีวิต